สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะที่พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ มาดูกันที่ energy ของตัว Oracle Card กันจะเป็นอย่างไรบ้างนะ Do it for you นะคะ Sundress Protest ค่ะ น่าจะเป็นช่วงที่ทำอะไรเพื่อตัวเองเยอะ อยากให้เชื่อมั่นนะว่าทุกๆปัญหามันมีทางออกนะคะ คุณสามารถเผชิญกับทางออกนั้นๆได้นะ มันมีจุดจบของมันค่ะ โอเค ประมาณนี้พลังงานชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะ ไปเริ่มกันเลยที่พลังงานของคุณจากไพ่ทารอตนะจ๊ะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกว่าเป็นภาพรวมก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน เก้า เหรียญนะคะ สี่ดาบค่ะ มีพลังงาน สิบ ดาบ แปด เหรียญ สองไม้เท้า King of Pentacles ให้ feeling ที่แบบช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงของการ healing เยียวยานะคะ ดูแลในเรื่องของจิตใจตัวเองก็ได้นะ สำหรับชาวธาตุลมหลายๆท่านนะคะ มันมีเรื่องกระบวนการเยียวยา การรักษากายรักษาใจ healing ตัวเอง จากประสบการณ์จากแนวทางอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตนะคะ ผมคิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีพลังงาน happiness มีพลังงานความสุขในตัวตนในตัวเองมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นเก้าเหรียญขึ้นมา มีพลังงานอะไรที่เป็นการ healing การเยียวยาความรู้สึก พลังงานสิบดาบตรงนี้ด้วยเนาะ ทิศทางพลังงานตรงนี้มันว่าเป็นการโฟกัส เออ หรือการแบบอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่เรากำลังใส่ความพยายามใส่ความตั้งใจเข้าไป แล้วก็มี Passion มีความพยายามกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะมนว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติในการใช้ชีวิต ถ้าจะต้องดูใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหรือว่าถ้าจะต้องเลือกสรรใครอะก็ต้องเลือกจากมุมมองทัศนคติอะไรที่มันสอดคล้อง สอดรับไปกันได้นะคะ มาเป็นพลังงาน partner เนาะช่วงนี้ อาจจะเน้นในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่งคั่งมั่นคง ยึดแบบความสุขของตัวเราเองให้ความเป็นอิสระ independent กับตัวเองด้วยไม่ได้แบบไปยึดติดหรืออะไรกับใครมากจนเกินไปในเวลานี้มนว่าคุณรักตัวเอง มีจุดโฟกัส มีจุดที่สนใจ บางคนก็ อาจจะมีงานอดิเรก มีสิ่งที่ชอบนะคะ บางคนก็อาจจะมี planning ในเรื่องของการเรียนต่อ การศึกษาต่อด้วยนะ แล้วก็มันจะเป็นพลังงานที่จะได้มีการแสดงออกถึงความจริงใจ ได้แสดงออกถึง passion อะไรบางอย่างด้วยในช่วงต่อจากนี้ พอ healing เยียวยาตัวเองแล้วมนคิดว่าน่าจะมีโอกาสหรืออะไรดีๆเกิดขึ้นนะ ทีนี้เราไปดูกันเลยว่าโอกาสอะไรที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้นะ โอกาสอะไรที่กำลังจะ เข้ามาในชีวิตของชาวธาตุลมชาวราศีกุมภ์ตุลเมถุน โอ้ The Emperor Judgment นะคะ มีพลังงานสามถ้วยน่าจะมีการ celebrate การเฉลิมฉลอง มีทิศทางของการมองการส่องการประเมิน มีเรื่องของ passion นะคะ ที่ก่อเกิดขึ้น เร็วๆนี้มันคิดว่ามีโอกาสที่คุณเองก็รู้สึกว่าอยากจะไปต่อมี passion เข้ามา โอกาสเนี้ยอาจจะมาจากเพื่อนแนะนำชักพานำพามาให้คุณได้เจอ ได้เจอได้รู้จักด้วยก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้ามีใครที่เป็นพลังงาน partner โอกาสทางความรักเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณไปมี activity อะไรใหม่ๆ กลุ่มเพื่อนนะคะ mutual friend อะไรแบบนี้ ชักพานำพามาเนาะหรือเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้คุณได้เจอได้เจอ ใครบางคนด้วยก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าจะมีทิศทางมีแนวทางที่ ทำให้คุณรู้สึกว่าก้าวไปอยู่ในชีวิตอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงมั่นใจกับตัวเองมากขึ้น The Empress ขึ้นมา ขออภัยนะคะ The Emperor ขึ้นมาเนาะดูมีเหตุมีผลดูมี วุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ดูมีความเป็นผู้นำ หมายถึงว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อะบางคนก็อาจจะได้เจอกับพลังงานเดิมๆได้เหมือนกัน Judgment ขึ้นมาพลังงานเก่าๆที่เขาเองก็ อาจจะอยากเข้ามาฟื้นฟูหรือว่า healing ความรู้สึกนะคะ มีคนอยากฟื้นฟูความสัมพันธ์ มีคนอยากจะ เดินหน้าไปต่อใน step ที่ต่อยอด หรือทำให้บรรยากาศในการพูดคุยมันมีความมั่นคง step ในแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีเรื่องของ passion นะคะ มีเรื่องของการใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ การมอง การส่อง แล้วก็ทิศทางต่างๆในเรื่องราวของความรู้สึก มนคิดว่าบางคนน่ะคุณจะโตขึ้น แล้วคุณก็น่าจะได้เจอคนที่มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ให้พลังงานที่แบบมันมีการส่อง มีการประเมินดูทิศทางดูแนวทางกันไปนะคะ คนที่เขาเข้ามาส่องประเมินดูคุณ หรือคุณอาจจะมีการส่องประเมินใครอยู่ก็ได้ในเวลานี้ ทิศทางพลังงานต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงการ take action นะคะ ที่ชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนได้รับเนี่ยมันจะไปใน way ไหน step ไหนทิศทางไหนเนาะ มนต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพรวมเนาะก็อยากให้รับชมเพื่อความบันเทิงได้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันการ take action ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ ขอใช้เป็นสำหรับตัว Cat Meme Tarot นะ The Fool นะคะ The Lover The Hangman Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี The Sun พลังงานที่ขึ้นมาเราคิดว่ามีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นจะมีคนที่เขามาเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางมาเจอมาเจอคุณนะ ให้ฟีลลิ่งที่แบบเป็นความสัมพันธ์หรือโอกาสทางความรักที่คุณเองก็น่าจะรู้สึกว่ามี passion ด้วย มันมีการเริ่มต้นที่สวยงาม เป็นอะไรที่เป็นแรงดึงดูด เป็นทิศทางของเป้าหมายในการที่จะต่อยอดไปใน step ของการเริ่มต้นได้จริงๆ จังหวะการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาถึงแล้ว แต่อาจจะใช้เวลานะคะ เพราะว่าพลังงาน The Hangman ขึ้นมามันดูไม่ได้เป็นพลังงานที่รีบร้อนขนาดนั้น มันมีช่วงให้เบรกให้พัก ให้ได้คิดตัดสินใจ เอ่อ เป็นเหมือนกับพลังงานที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ มันจะเกิดขึ้น แต่เกิดขึ้นช้ากว่าที่เราคิดนะคะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะ คำแนะนำจากไพ่ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวธาตุลมบ้าง The High Priestess The Hermit ค่ะ Seven of Fire แล้วก็มี White Concealer เป็นรูปแบบของการ learning การเรียนรู้ กระบวนการการ challenge ความท้าทาย การใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจ การค้นหาตัวตนของตัวเอง ถ้าคุณชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองแล้ว passion ที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณเจอ มนอยากให้คุณมองว่ามันเป็นการเรียนรู้ เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต อยากให้คุณทำตามสัญชาตญาณ ความรู้สึก และเป้าหมายที่แท้จริงของตัวตนของเรา ถ้าคุณอยากไปต่อเดินหน้าก็สามารถใส่ความพยายามได้ แต่จะบอกว่ามันไม่ได้แบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ก็ให้เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ คุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นพลังงานดีๆสำหรับคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ